ครับมาดูในเรื่องของการหาพื้นที่ผิวของปริซึม อ่า โดยครูจะ ทำให้มันง่ายโดยการแยกออกเป็น สองอย่าง คือ พื้นที่ผิวข้างของปริซึมนี่เลย พื้นที่ผิวข้างของปริซึม อ่า แล้วก็ พื้นที่ผิวทั้งหมดของปริซึมเนาะ เราจะมารู้จักพื้นที่ผิวข้างของปริซึมก่อน อ่ะ ทบทวนกลับไป ครูจะพาไปดูปริซึม ผิวข้างของปริซึมคือตรงไหน อ่า สมมุติว่าข้อนี้ ครูเห็นแล้วว่ามันมีอยู่สองรูปที่มันเท่ากันเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างเลยเท่ากันด้วย มันคือ สองรูปที่ครูไฮไลท์นี้ ดังนั้นสองรูปนี้คือฐาน ฐานคือฐานนะ แสดงว่าพื้นที่ผิวข้าง มันต้องไม่ใช่ฐานแน่นอน ซึ่งข้อนี้เห็นแล้วว่ามีพื้นที่ผิวข้างอยู่กี่ด้าน สี่ด้าน มีอยู่ที่ด้านนี่หนึ่งด้าน พื้นที่ผิวข้างนี่ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนี้ นี่ข้างที่หนึ่ง ข้างที่สองคือข้างหลัง อ่า สอง ข้างที่สามคือข้างๆฝั่ง ขวา อ่า แล้วก็ ข้างที่สี่คือข้างหน้า แสดงว่าพื้นที่ผิวข้าง ของข้อนี้ก็ของรูปนี้ อ่า พื้นที่ผิวข้าง ของรูปนี้มีอยู่สี่ด้าน นะ ครูก็จะให้พวกเรา หาทั้งสี่ด้านนี้เป็น อืม โดยถ้าเกิดว่าครู นำปริซึมสี่เหลี่ยมนี้ มาทำเป็นรูปคลี่ ครูก็จะได้รูปคลี่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวครูวาดให้ดูเลย ฟึบ คร่าวๆนะ อาจจะ ไม่สวยมาก <laughs> อ่า เอามาเป็นรูปคลี่ แล้วก็แบ่งเป็น เดี๋ยวครูวาดใหม่ดีกว่า ถ้าทำเป็นรูปคลี่ เดี๋ยวครูจะพามาดูรูปคลี่ตรงนี้ดีกว่า น่าจะดูได้ง่ายและเข้าใจ นี่ถ้าเกิดว่าครูนำปริซึมสี่เหลี่ยมมาคลี่ ครูก็จะได้คล้ายๆแบบนี้ อ่า ก็คือนี่ด้านข้างสี่ด้านคลี่ออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปสนใจมัน เพราะมันไม่ตรงกับที่ รูปที่เราใช้ยกตัวอย่างนะ เอาใช้แทนกันได้ ใช้แทนกันได้ ก็จะได้ด้านข้าง ด้านข้างอยู่สี่ด้าน ทีนี้สูตรในการหาพื้นที่สี่เหลี่ยม เราใช้สูตรที่มี ดังนี้อ่าสูตรหา พื้นที่ สี่เหลี่ยม ใช้สูตรคือ กว้าง คูณ ยาว นะสมมุติว่า รูปแรกรูปนี้ กว้างเป็นเท่าไหร่ดีสอง ยาวเป็น ห้า ครูก็จะได้เป็นสอง ซึ่งกว้างเนาะนั่นกว้าง ก็มาแทนนี่กว้างคูณยาว ก็เป็น สองคูณกับห้าเพราะว่ายาวห้า ซึ่งเท่ากับสิบ ดังนั้นพื้นที่ที่หนึ่งนี่ที่ครูหาก็มีค่าเท่ากับสิบใช่ไหม พื้นที่ต่อไปล่ะ เนื่องจากมันเป็นด้านข้างเนาะมันเป็นด้านข้างเหมือนกันแสดงว่ามันก็ต้องยาวสอง อ่ะกว้างเอาใหม่นะครูขอโทษ กว้างสองยาวห้าเหมือนกันถ้าคูณมาตรงนี้ก็เป็นสองคูณห้าก็ได้สิบเหมือนกันอ่า สิบ รูปที่สามก็สิบรูปที่สี่ก็สิบ แสดงแสดงว่าถ้าเกิดว่าครูเอา ทั้งสี่รูปมารวมกัน ครูก็จะได้เป็นพื้นที่ เท่ากับสี่สิบ สี่สิบหน่วยเป็นอะไรเวลาเราหาพื้นที่เราจะใช้หน่วยเป็นตาราง ซึ่งข้อนี้ไม่กำหนดมาว่ายาวสองเมตรหรือเปล่า อ่าแล้วก็ยาวห้าเมตรหรือเปล่ากว้างสองเมตรยาวห้าเมตรหรือเปล่า ถ้าเกิดกำหนดเป็นเมตรมาแบบนี้ตรงนี้เราจะเรียกว่าสิบตารางเมตร อ่าสิบตารางเมตร แล้วก็ทุกถ้าทุกที่เป็นสิบตารางเมตรหมดเลย เราเอามารวมกันมันก็จะเป็นสี่สิบตารางเมตร แต่ข้อนี้ไม่กำหนดมาให้เราจะใช้คำว่าตารางหน่วยไปก่อนนะ เพราะเราไม่รู้ไง ต้องใช้คำว่าหน่วยไปก่อน เห็นไหมถ้าเกิดว่าครูนำ พื้นที่ผิวข้าง ทั้งสี่ด้านเนี่ย มาคลี่ออกครูก็จะได้เป็นสี่พื้นที่ มันยากต่อการคิดนะถ้าคิดสี่ครั้งอ่ะสองคูณห้าอันนี้มันเป็นเลขที่ง่ายไงเป็นสิบอ่า เป็นสิบเป็นสิบมันเป็นเลขที่ง่ายเราคูณง่ายใช่ไหมแต่มันต้องก็ต้องเอามาบวกกันถึงสี่ตัว เรามีวิธีที่ง่ายกว่าก็คือ เราคิดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนใหญ่ครั้งเดียวเลยนี่เดี๋ยวครูจะไฮไลท์ให้ดูผืนใหญ่ยังไง นี่นะตามที่ผมไฮไลท์นี่ผืนใหญ่ปึ๊บปึ๊บ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมผืนใหญ่แล้วนี่สีส้มที่ผมไฮไลท์ไม่ชัดไม่ชัดใช้สีเขียว อ่า ที่ครูไฮไลท์เป็นสี่เหลี่ยมผืนใหญ่ แสดงว่าจากกว้างสองยาวห้า ครูก็ต่อความยาวเลย สอง อันนี้ก็สอง สอง สอง มันบวกง่ายเนาะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แสดงว่าสี่เหลี่ยมใหญ่นี้ กว้างคือห้า ยาวคือแปด ครูก็แค่เอาแปดคูณห้าเป็นสี่สิบเหมือนกัน เห็นไหม แสดงว่าถ้าเกิดว่าครูอยากจะหาพื้นที่ผิวข้างของปริซึม ครูก็แค่เอาความยาวรอบฐาน ความยาวรอบฐานคือตรงไหน นี่ไงที่เราเอามาต่อกันนี่ มันเกิดจากนี่ ส่วนนี้มันเคยประกบกับส่วนนี้มาก่อน ซึ่งมันก็เป็นความยาวรอบฐานใช่ไหม มันคลี่ออกมาไง อ่า ส่วนนี้ก็เคยประกบส่วนนี้มาก่อน อ่า ลองมอง ลองมองนะ ลองมองให้ออกนะ แล้วก็ส่วนนี้ก็เคยประกบส่วนนี้มา แสดงว่าส่วนที่สามก็เท่ากัน เห็นไหมนี่ มันก็คือความยาวรอบฐานทั้งหมดเลยนะ แล้วเอามาคูณด้วยอะไร ความสูง ความสูงยังไงครู นี่ไงที่ครูบอกไปจากคลิปที่แล้วคือ ความสูงของปริซึมเราจะวัดจากฐานไปหาฐาน อ่ะ ตรงนี้คือฐานนะ ตรงนี้คือฐาน อันนี้คือฐาน นี่ลบไปก่อน <laughs> งงแน่ อ่า ไม่งง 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 มันคนละรูปนะครูขอโทษด้วย ก็ความสูงก็คือนี่ วัดจากฐานไปหาฐาน ฐานนี่ วัดมา ตึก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  เออ แสดงว่าส่วนนี้คือสูง อ่า ครูเขียนใหม่นะ ครูเขียนใหม่ ทีนี้ก็เห็นแล้วว่าสูตรคือความยาวรอบฐานคูณสูงนี่ สองบวกสองบวกสองบวกสองเป็นแปด คูณกับสูงก็คือคูณกับห้า ก็ได้สี่สิบ แสดงว่าพื้นที่ทั้งหมดนี้มีขนาด สี่สิบ ตารางหน่วยนะ ก็เชื่อมโยงมาหาสูตร พื้นที่ผิวข้างของปริซึมหาได้โดยการนำความยาวรอบฐานคูณกับสูง อ่ะ มาลองใช้สูตรนี้กัน ครูเขียนไว้รอแล้ว เราจะหาพื้นที่ผิวข้างของสามเหลี่ยมนี้นะ โดยการใช้สูตรการหาพื้นที่ผิวข้างก็คือความยาวรอบฐานคูณความสูง ข้อนี้ความยาวรอบฐานฐานครูเป็นรูปอะไร เป็นรูปสี่เหลี่ยม อ่ะ ทำไม เป็นรูปสามเหลี่ยม เออ เป็นรูปสามเหลี่ยม แสดงว่ามีอยู่สามด้าน ครูก็เอาทั้งสามด้านมาบวกกันเลย ก็คือ สี่บวกสามบวกสาม อ่า วงเล็บเลย ก็ความยาวรอบฐานคือ สี่บวกสามบวกสาม อ่า แล้วก็คูณกับสูง สูงคือจากฐานไปหาฐาน ครูก็วัดนี่ฐาน อันนี้ก็ฐาน มันห่างกันเท่าไหร่ ครูเห็นแล้วนี่เขากำหนดมาให้ คือหก แสดงว่าต้องคูณหก สี่บวกสามบวกสามเป็นสิบ ก็เป็นสิบคูณหก เท่ากับหกสิบ นี่เห็นไหม หน่วยคือตารางหน่วย เสร็จแล้ว วิธีการหาพื้นที่ผิวข้าง อ่า หาพื้นที่ผิวข้างเรียบร้อย ต่อไปเราจะหาพื้นที่ผิวทั้งหมดของปริซึม อ่า โดยใช้โจทย์ข้อต่อไปนะ ก็คือ สอง คูณพื้นที่ฐาน เพราะว่าปริซึมของเราเป็นยังไง มันมีอยู่สองฐานไง พื้นที่ฐานข้อนี้เป็นสามเหลี่ยม ครูก็จะหาพื้นที่ฐานโดยใช้สูตรสามเหลี่ยมนะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง ทำไมครูต้องคูณสองจากสูตร ทำไมครูต้องคูณสอง นี่เห็นไหม พื้นที่ฐานนี่ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ถ้าเกิดว่าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็เป็นกว้างคูณยาว อ่า สุดท้ายอย่าลืมเอามาคูณสอง เพราะว่ามีอยู่สองฐาน แล้วก็จะเอาไปบวกกับพื้นที่ผิวข้างที่เราหาได้จากสูตรนี้ ก็จะครบทุกด้านของปริซึมเลย โอเคนะ ไปครูจะพาไปดูโจทย์ อ่า มาดูข้อนี้ พื้นที่ผิวของปริซึม หมายถึงว่าทุกด้านเลยนะ ข้อนี้เป็นปริซึมสามเหลี่ยม เพราะว่าอะไร ครูเห็นแล้วมีอยู่สองอันที่มันเท่ากัน คือมันเป็นรูปสามเหลี่ยมด้วย นี่ ดังนั้นข้อนี้เป็นปริซึมสามเหลี่ยม ครูก็จะหาโดยใช้สูตรสองคูณพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างของปริซึม ครูก็มาเขียนเลย สองคูณพื้นที่ฐาน สองคูณพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานข้อนี้เป็น เนื่องจากว่าฐานเป็นสามเหลี่ยมก็จะใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานแล้วก็คูณสูง จากนั้นเอาไปบวกกับพื้นที่ผิวข้างของปริซึม ซึ่งหาได้ด้วยสูตรความยาวรอบฐาน คูณสูงนะ จากนั้นหาตัวเลขมาแทนค่าลงไป ก็จะได้ สองคูณกับเศษหนึ่งส่วนสอง ข้อนี้ฐาน ฐาน เนื่องจากในสูตรมันคือฐานกับสูง ฐานกับสูงเนี่ยเราพูดถึงพื้นที่ฐานนะ เราก็ต้องมาดูฐาน ซึ่งฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นฐานเท่ากับ สิบสอง ฐานที่มันขนานกับพื้นนะ สูงนะ สูง สูงจะตั้งฉากกับฐานนะ เราจึงเรียกว่าความสูง ไม่ใช่เส้นนี้นะ เส้นนี้มันเอียง มันไม่ถือว่าเป็นความสูง เป็น มันเป็นสูงเอียง อ่า เราต้องการสูงเฉยๆ ก็จะได้เป็นฐานคือ สิบสอง สูงคือ ห้า ก็เป็น สิบสอง คูณกับ ห้า อย่างนี้ ต่อไปความยาวรอบฐาน แสดงว่าเราต้องมาดูที่ฐาน ยาวเท่าไหร่บ้างนะ ฐานของเรามีอยู่สามด้าน นี่ด้านที่หนึ่งยาวห้า ด้านที่สองยาวสิบสอง ด้านที่สาม ไม่รู้ ไม่รู้ได้ไง นี่ไง เขาชี้มาแล้วว่ามันคือด้านนี้ อ่า มันคือด้านเดียวกัน มันสมในกัน ดังนั้นด้านนี้ก็ต้องยาว สิบสาม เราก็จะได้ความยาวรอบฐานเป็น ห้า บวก สิบสอง บวก สิบสาม แล้วก็เอาไปคูณกับสูง ซึ่งสูงคือวัดจากฐานไปหาฐาน ตอนนี้เราพูดถึงปริซึมนะ สูงของปริซึมคือวัดจากฐานไปหาฐาน นี่ไง ยาวหก อ่า สูงคือหก จากนั้นคิดเลข อ่า คิดเลขเลย สอง หนึ่งเป็นสอง สอง หก สิบสอง ครูก็จะได้ หก คูณห้า เป็นสามสิบ สามสิบ มาคูณกับสองเป็นหกสิบ ตรงนี้ก็เป็นหกสิบนะ หกสิบ บวกกับ ห้า บวก สิบสอง บวก สิบสาม เป็นสามสิบ สามสิบ คูณหก สามสิบ คูณหก หก สาม สิบแปด ก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ จากนั้นเราก็เอามาบวกกันคิดเลขเรียบร้อยได้ สองร้อยสี่สิบ ตารางหน่วย ดังนั้นพื้นที่ผิวของปริซึมนี้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ตารางหน่วย เห็นไหมง่ายนิดเดียว ก็คือเราคิดฐานก่อนเนาะ คิดฐานก่อน ซึ่งฐานมีอยู่สองด้าน เราก็เอามาคูณสอง โดยฐานข้อนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมก็ใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง อ่ะ ได้ฐานสองอันแล้ว ก็มาคิดพื้นที่ผิวข้างของปริซึม ซึ่งมันมีอยู่สามด้าน ก็เอาความยาวรอบฐานนะ เราจะเอาความยาวรอบฐานนี้ แล้วก็เอามาคูณกับสูง เราก็จะได้พื้นที่ผิวข้างของปริซึม อืม จากนั้นได้สองอย่างมาแยกกันมาแล้ว เราก็เอาทั้งสองอย่างมารวมกัน ก็จะได้หกสิบรวมกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ซึ่งหมายถึงทุกด้านของรูปปริซึมสามเหลี่ยมเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ตารางหน่วยนั่นเอง นี่คือพื้นที่ของปริซึมนะ พื้นที่หมายถึงว่าพื้นที่ผิวนะ อ่า